ถ้าพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสว่าของอาตมานี่แหละถูกต้องของคนอื่นผิดหมด มันก็มาแต่เผ่าเดียวกันกับพระเจ้าลัทธิทั้งหลายเพราะงั้นพระองค์จึงตรัสเป็นกลางๆให้เขาคิดเอาเองให้เขาใช้ปัญญาพิจารณาเอาเอง เฉพาะชาวกาลามะ ไม่ไม่ทั่วไป แต่เฉพาะเหตุการณ์เฉพาะเหตุการณ์อย่างนั้นท่านก็ตรัสอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นสัจธรรมมันจะคลุมหมดมันจะเป็น universal law มันคลุมทั้งหมดเลยเช่นอริยสัจสี่ กฎไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทอะไรอย่างนี้กฎแห่งกรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คลุมทั้งหมดเป็นสัจธรรม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเวลาหมดแล้วครับ ในในวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีความ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พึงมีแด่ท่านผู้ประจำรายการและท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการธรรมและทัศนชีวิตนะครับ ผมวศินทร์ อินทรสระ มาพบกับท่านผู้ฟัง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มสามสิบห้านาทีวันนี้เลยมานิดหนึ่ง สองทุ่มสามสิบเจ็ดนาที ตอนนี้ก็ยังคุยกับท่านผู้ฟังในเรื่อง เอ่อ การพึ่งตนเองการช่วยเหลือตนเอง แล้วก็มาถึงหัวข้อที่ว่า ด้วยธรรมเป็นที่พึ่งคือสติ ทีนี้ก็ ก่อนจะ เริ่มเรื่องสติหรือต่อต่อเรื่องสตินะครับ ผมก็จะขอพูด เรื่องอะไรนิดหน่อย แต่เรื่องศาสนา ขอพูดเรื่องเบ็ดเตล็ดปลีกย่อยนิดหน่อย คือเรื่องศาสนา เครื่องมือพัฒนา ที่ยังด้อยพัฒนา ศาสนาเครื่องมือพัฒนาที่ยังด้อยพัฒนา ซึ่งเราจะต้องพัฒนาตัวเครื่องมือพัฒนานี้ ให้ดีขึ้น เพราะว่าถ้าศาสนาซึ่งเป็นเครื่องมือพัฒนา แล้วก็ด้อยพัฒนาเสียเองหรือยังด้อยพัฒนาอยู่ มาก ก็ ก็ลำบากก็ลำบากนะครับ ถึงจะมีอะไรหลายๆอย่างร่วมสมัย ไปกันได้ในยุคปัจจุบัน ทีนี้ก็ มองดูที่ตัวบุคคลคำสอนในคัมภีร์ ก็ควรจะต้องตามดูและทดสอบให้แน่ใจ ว่าต้องศึกษาและวิจัยให้กระจ่างชัดว่า ควรจะนำมาสอนและปฏิบัติหรือไม่เพียงไร ไม่ใช่อะไรอะไรก็ได้ ถ้าทำมักง่ายอย่างนั้นก็จะยิ่งเลอะเทอะกันไปใหญ่ ทีนี้ผลเสียที่จะเกิดแก่สังคม ใครเป็นคนรับผิดชอบ เราคิดจะทำความดีเป็นส่วนตัว ถ้าเราคิดจะทำความดีเป็นส่วนตัวโดยไม่คำนึงถึงผลเสีย หรือความเดือดร้อนที่จะตกแก่ผู้อื่นหรือแก่สังคมส่วนรวม แล้วก็เขาก็จะเดือดร้อนกันไปหมด ก็จะเดือดร้อนกันไปหมด ชาวพุทธและองค์กรทางศาสนาควรรีบปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเพื่อก้าวให้ทันและประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์กับการเผยแผ่ศาสนา ขอ ขออย่าได้เก็บตัวอยู่ในกรอบความคิดเก่าๆรักษาไว้แต่รูปแบบโบราณโบราณ โดยถ้อยคำที่ไพเราะเหมือนโฆษณาชวนเชื่อว่า เพื่อรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม แต่เอาจริงก็มีแต่เปลือก ส่วนสาระได้หายไปหมดแล้ว การทดสอบการตามดูผลเป็นสิ่งจำเป็น ว่าอะไรที่เคยเชื่อกันมาเคยถือกันมาแต่โบราณ น่าจะได้รับการทดสอบใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อยืนยันว่าทดสอบแล้วผลออกมาเหมือนเดิม หรือว่าผลได้เปลี่ยนไปแล้ว เพื่อเราจะได้ไม่เชื่ออย่างงมงายถือตามๆกันมา หรือที่พระพุทธเจ้าอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าได้รับเชื่อโดยปรัมปรา หรือว่ามาปรัมปรายะ เพราะอย่าถือตามข่าวลือหรือมาอิติกิรายะ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ อ้างกันบ่อยในกาลามสูตรนะครับ ทีนี้ก็เพื่อจะ ยืนยัน ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ ผมจะเล่าเรื่อง ลิงปีนเสา เรื่องลิงปีนเสาน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี ในเรื่องนี้ คือคือได้ยินได้ยินมาเล่ากันมาว่าเขาต้องการจะทดลองอะไรอย่างหนึ่ง ก็เอาลิงสี่ตัวเข้าไปในห้อง ในห้องกลาง ในห้องกลางแล้วก็มีเสาสูงแล้วก็มีกล้วยหวีหนึ่งแขวนอยู่ปลายเสา ปล่อยให้ลิงหิวจัด ตัวที่หนึ่งปีนขึ้นไปถึงปลายเสากำลังจะคว้ากล้วยอยู่แล้ว ก็มีสายน้ำเย็นราดรดลงมาบนหัวลิงมันทนไม่ไหวจึงรีบปีนลงมา ตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่ก็ทำนองเดียวกัน น้ำที่หัวเสานั้นเป็นน้ำฝักบัวที่เขาทำไว้เพื่อจะราดหัวลิงโดยเฉพาะ ก็ลิงสี่ตัวก็นั่งจับเจ้าอยู่โคนเสานั่นเองอยากกินกล้วยแต่ไม่กล้าปีนเสา ทีนี้เมื่อเอาลิงพวกนั้นออกไปเสียตัวหนึ่งเอาลิงตัวใหม่เข้ามา มันอยากกินกล้วย พอทำท่าจะปีนเสาลิงตัวอื่นก็ร้องเสียงเจี๊ยกจัก จนลิงตัวนั้นลังเลและในที่สุดก็ไม่กล้าขึ้นปีนเสา ค่อยๆเอาลิงเก่าออกไปทีละตัว เอาลิงใหม่เข้ามาเหตุการณ์ก็คงเป็นทำนองเดียวกัน แม้ว่าตอนหลังเขาจะเอาฝักบัวออกแล้ว ไม่มีน้ำแล้ว แต่พฤติกรรมของลิงในการปีนเสาก็คงเหมือนเดิม นี่คือกรอบความคิดของลิงที่ได้ส่งทอดกันมา โดยไม่ได้ทดสอบใหม่ พฤติกรรมนี้เป็นโค้ด ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นแล้วรุ่นราวเป็น genetic coding เพราะไม่มีใครกล้ามีพฤติกรรมนอกกรอบอันนี้ แต่ถ้ามีลิงสักตัวหนึ่งใจกล้าปีนเสาขึ้นไป ในระยะหลังๆก็คงไม่มีสายน้ำเย็นรดหัว และได้กินกล้วยด้วย ลองนึกดูนะครับ เราเรื่องลิงปีนเสาแล้วโยงมาถึงสังคมมนุษย์ มนุษย์ในสังคมของเราได้ถูกกรอบเพมีหลายๆอย่างบังคับคิดไปตามกรอบมาหลายชั่วอายุคน ไม่กล้าแม้แต่จะคิดออกกรอบ อย่าว่าแต่จะพูดหรือทำเลย ไม่กล้าแม้แต่จะคิดออกนอกกรอบอย่าว่าแต่จะพูดหรือทำเลย พระศาสดาของเราคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทรงอุบัติขึ้นและเจริญเติบโต ในกรอบความคิดอย่างพราหมณ์หรือฮินดู แต่ทรงกล้าหาญที่จะทรงคิดและทรงทำนอกกรอบของพราหมณ์ จึงทรงเป็นพระศาสดาองค์ใหม่ และตั้งศาสนาใหม่ได้ ทรงปฏิวัติบ้างปฏิรูปบ้างตั้งคำสอนขึ้นใหม่บ้าง เป็นมรดกสำคัญตกมาถึงพวกเราจนถึงทุกวันนี้ รวมความว่าเราต้องรีบพัฒนาเครื่องมือสำหรับพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นั่นคือพัฒนาองค์กรทางศาสนาให้ทันสมัย เพื่อจะได้เอาไปพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพัฒนาศาสนาบุคคล ให้มีความรู้ดีมีความประพฤติดีแล้วก็มีความสามารถดี เพื่อจะได้ให้เป็นอยู่อย่างกลวงและมอมเมาชายคน ให้หลงงมงายกับเรื่องไร้สาระ